ทำนายความฝันกับอรมณีจันทร์ ทีนี้เราจะมาเปิดไพ่ทาโร่นะคะ เราจะมาเปิดไพ่ทาโร่ดูว่า ฝันว่าเจอแฟนเก่าเนี่ย ฝันว่าเจอแฟนเก่าเนี่ย แปลว่าอะไร เราจะดูทั้งหมด7ใบนะคะ มาเริ่มใบที่1นะคะ ได้5เหรียญค่ะ หมายถึง5เหรียญก็คือขาดทุนหัวใจ ขาดทุนเงิน หมดอาลัยตายอยาก ท้อแท้สิ้นหวัง เศร้าโศก ไม่มีตังค์ ไม่มีแฟน ไม่มีใครรัก ซึมเศร้า ขาดทุน ขาดคนมารัก ขาดเงินใช้ ท้อแท้ซึมเศร้าสิ้นหวัง เรามาดูกันอีกนะคะ ใช้ทั้งหมด7ใบค่ะ เรามาดูใบที่2นะคะ ฝันเห็นแฟนเก่านะคะ จะได้ เหมือนจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนการศึกษานะ แล้วก็เหมือนท่านมีแผนอะเป็นรูปโลกอะแล้วก็รถเนี่ย เหมือนท่านอะ อยากจะเปลี่ยนเรื่องหน้าที่การงานอะในบางคนก็คือ ในบางคนอะอยากจะย้ายงาน อยากจะย้ายไปทำงานที่อื่น ในบางคนน่ะต้องการที่จะไปอยู่ต่างประเทศ ฝันเห็นแฟนเก่าเนี่ยหมายความว่าตัวใจท่านน่ะ ตัวท่านแล้วก็ใจท่านเนี่ย ร้อนที่อยู่ที่เดิมอ่ะมันร้อน อยากย้ายงาน อยากย้ายที่อยู่ อยากย้ายงานด้วย อยากย้ายที่อยู่ด้วย และในบางคนเนี่ยก็อยากจะย้ายไปทำงานต่างประเทศค่ะ เรามาดูใบที่3กันนะคะ เป็นสาวนิโกนะคะ แต่งตัว อินเทรนด์มากเลยนะ เขาเรียกว่าการแต่งตัวแบบนี้คนแต่งตัวอินดี้อ่ะ แต่งตัวอินดี้ แต่งตัวแบบสาวอินดี้ แต่งตัวทันสมัย ฝันเห็นแฟนเก่าในที่นี้ก็คือตัวท่านเนี่ย ยังตัดใจไม่ได้จากความรักในอดีต หึง หวง มีความหึงหวง ท่านยังหึงหวงในคนรักเก่าอยู่นะ ยังหวาดระแวง ยังหึงหวง เหมือนสุภาษิตที่ว่า หมา หวง ก้าง ขนาดเลิกไปแล้วก็ยังหวงอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองนะคะ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองนะคะ ต้องการที่จะย้ายที่อยู่ค่ะ แต่หาบ้านยังไม่เจอ ท่านมีความต้องการเหมือนกับว่าท่านน่ะจะเอาหลังเนี้ย เนี่ยจะเอาหลังเนี้ย แต่คิดว่าเอ๊ะเอาหลังนี้ดีไหมหลังเนี้ยมันมีบันไดหนีไฟ หลังเนี้ยมีบันไดหนีไฟ หลังเนี้ยอยู่ใกล้น้ำ คือท่านน่ะ ฝันเห็นแฟนเก่าแปลว่าท่านน่ะอยากจะย้ายที่อยู่ค่ะ ให้ระวังอุบัติเหตุ ฝันเห็นแฟนเก่านะคะ ท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ อุบัติเหตุ เหตุด่วนเหตุร้ายนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปสะดุดหลุม คว่ำ ขับรถเร็ว คว่ำ ขับรถซิ่ง ไปเกิดอุบัติเหตุ ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุค่ะ ใบนี้ดีค่ะ แปลว่าท่านน่ะจะได้เจอเนื้อคู่ค่ะ จะสมหวังในความรักนะ มีดวงที่จะได้รับความช่วยเหลือ จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรักค่ะ ท่านจะมีปัญหากับ ผู้หญิงที่อายุมากกว่า ในอนาคตเนี่ยท่านจะมีปัญหากับผู้หญิงที่อายุมากกว่า เรามาดูอีกใบหนึ่งนะคะ ว่าผู้หญิงคนนี้เขาต้องการอะไร ผู้หญิงคนนี้ เป็นเมียน้อยค่ะ ในอนาคตเนี่ยท่านจะไปมีปัญหากับผู้หญิงที่เป็น เมียน้อยนะ จะไปมีปัญหากับผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยอ่ะ อาจจะทะเลาะกันหรืออาจจะแบบ สามีท่านไปมีเมียน้อย ก็ได้นะ แฟนท่านเนี่ยนอกใจไปมีคนอื่น หรือสามีไปมีเมียน้อยอะค่ะ ได้เหมือนกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ก็กรุณาแอดไลน์มาเดี๋ยวเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปนะคะ